สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แคมเปญ Outlook ในช่วงของ Happy New Year ค่ะ โอ้โห ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกันอย่างยิ่งเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ หลายท่านก็โอ้โหได้กลับไปบ้านภูมิลำเนาได้เจอกับครอบครัวนะคะ หลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วก็ญาติพี่น้องมิตรสหายนะคะ ก็มาเยี่ยมเยือนก็ขอส่งความสุขด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ Outlook ค่ะนำเครื่องประดับสวยๆมาส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมนะคะ ในคอลเลกชันที่ หนึ่ง ปี สองพันสิบหก ใช่ไหม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหมตายตายแก่ไปอีกปีนึง แต่ทำไมสวยขึ้น <laughs> อันนี้เกี่ยวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เอาล่ะ อายุก็เป็นตัวเลขวันเวลาที่ผ่านไปทำอะไรความสวยของเราไม่ได้ใช่ไหมคะ เออ เราต้องสวยยิ่งขึ้นนะคะ ใส่เครื่องประดับก็สวยยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าคอลเลกชันที่หนึ่งนะคะ ไปดู อีกแล้วอ่ะ มาริสาแฟชั่น jewelry แบบว่าเซ็ตใหญ่โตมากเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เอามาเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชมแล้วสวยมากๆ คุณผู้ชมดูสิ เลิศเลิศนะ คุณผู้ชมอยากจะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็น แบบชิ้นเดียวก็ได้หรือจะเป็นเซตก็ได้นะคะ แต่ว่านกก็แนะนำแหละว่าวันนี้ก็คงจะมาให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของแบบเซตเนาะเออนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเซตเซตเนี่ยก็ราคาจะประหยัดขึ้นใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเสียตังค์ไปแบบเออซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นไปเพื่ออะไรใช่ไหมอ่าเอาแบบคุ้มๆเลยนะคะ มีอีก สำหรับท่านที่ชื่นชอบแหวนนะคะ หรือว่าจี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเน้นที่เป็นพลอยเม็ดใหญ่ๆนะคะ มี smoky quartz ค่ะคุณผู้ชมเม็ดใหญ่มากเลยสำหรับจี้นะคะ แล้วก็แหวนด้วย อันนี้ก็เป็นเซตด้วยเหมือนกันนะอ่าเป็นเซตนี่คือลักษณะแบบเดียวกันต้องบอกแบบนี้ นะการดีไซน์อะไรต่างๆเหมือนกันนะคะ การดีไซน์เหมือนกันแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าสำหรับ เซตนี้นะคะไม่แน่ใจว่ามีราคาที่เป็นเซตหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันก็แล้วกัน แต่ว่าแหวนโอปอที่นกใส่อยู่ไม่มีขายนะคะ เอามาโชว์เล่นๆ <laughs> แค่ดูก็เป็นของขวัญแล้วใช่ไหมอ่าโอเค มาไปดูสำหรับอ่าแต่มีโอปอมาให้คุณผู้ชมไงใช่ไหมมีโอปอเม็ดเล็กๆแบบพอแก้กระใสแก้เส้นใช่ไหม <laughs> ให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของในกระดาษแอนโกนะคะคุณผู้ชมกระดาษแอนโกค่ะ มีมาให้คุณผู้ชมได้เลือกทั้งหมด หก ชิ้น แล้วก็มีของสมนาคุณให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ ดูของสมนาคุณก่อนดีกว่าเป็นแหวนวงนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะแหวนวงที่ประดับด้วย เป็นซิทรีนค่ะนะคะเป็นแหวนซิทรีนนี่ เลิศจะตายนะแหวนซิทรีนนี่นะคะเป็นแหวนซิทรีนรูปทรง marquise cut นะคะ สองจุดห้า กะรัต แล้วก็มีเซียมอนล้อมอยู่นะคะส่วนตัวเรือนก็มีการฉลุลายสวยงามนะคะคุณผู้ชมเลิศเลิศนะตัวเรือนเป็น silver เก้าสิบสองจุดห้า นะคะเป็นของสมนาคุณไง ใช่ไหมอ่ะโอเคทีนี้มาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวเรือนที่เป็น White Gold เก้า เค นะคะประดับด้วย Milky Opal นี่ไง ใช่ไหมล่ะเออ Milky Opal ก็สีเขาจะแบบนมนมนะสีเขาจะนมนมนิดนึงนะคะ Milky Opal ด้านในก็จะมี Play of Color นะคะ Play of Color นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจออาจจะ แสงอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไปดูในกระดาษแอนโกนะคะจะเห็น Play of Color ได้ชัดขึ้นนะคะนกแนะนำให้ไปดูแบบเจาะลึกกันในกระดาษแอนโกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มี Milky Opal ค่ะเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะมี Amethyst นะคะทั้งหมดอีกสิบหกเม็ดด้วยกัน นะคะสวยงามมากนะคะเป็นการเจียระไนแบบหลังเบี้ยด้วยนะคะ อ่าตัวเรือนเป็น White Gold เก้า เค ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะชิ้นที่สองนะคะตัวเรือนเป็น White Gold เก้า เค ด้วย นะนกเอียงข้างคุณผู้ชมจะได้เห็นข้างๆนะคะ อ่าชุบเคลือบด้วยแพลทินัมนะคะตรงกลางเป็นอะไร Natural Cognac Quartz นะคะเป็น Quartz ประเภทหนึ่งที่ให้สีแบบแบบเนี้ย <laughs> เขาก็มีชื่อของเขานะใช่ไหมแต่เขาให้สีแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ขนาบข้างด้วย Quartz เหมือนกันนะคะซึ่งเป็น Rose Quartz ก็ให้สีแบบสีออกชมพูชมพูเจือๆนะคะสำหรับ Cognac Quartz นะคะ น้ำหนักอยู่ที่สามกะรัตค่ะแล้วก็ Rose Quartz น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบห้าสตางค์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่จุดห้ากะรัตนะคะตัวเรือนเป็น White Gold นะคะ เก้า เค อีกหนึ่งชิ้นค่ะเป็น White Gold เก้า เค ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วดูค่ะว้าวประดับด้วย Natural Mystic Fire Green Topaz นะคะเป็น Topaz สีเขียวที่มีประกายไฟ แบบ Mystic นะคะ Mystic ก็คือแบบว่า ลักษณะแบบแบบ น่าค้นหาพิศวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปกติแล้วไฟก็ต้องเป็นสีสีส้มแดงใช่ไหมคะแต่อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะแต่ว่ามีไฟของเขาอยู่ข้างในคือเหมือนประกายเปลวไฟอะไรประมาณนั้นนะคะ Mystic Fire Green Topaz นะคะเป็นพลอยธรรมชาตินะคะมาแบบนี้เลย นะมาแบบนี้เลยหลายท่านอาจจะสับสนกับเจ้าสามสีอันนี้ไม่ใช่เจ้าสามสีนะคะเป็น Mystic Fire Green Topaz นะคะเม็ดละสองกะรัตค่ะแล้วก็มีเซียมอนด้วยนะคะตัวเรือนเป็นนี่ เป็น White Gold นะคะเป็น White Gold นะคะ เก้า เค มาต่อกันที่นี่ค่ะเป็น ชิ้นถัดมานะคะจริงๆเป็นต่างหูก่อนไม่เป็นไรกล้องแพนมาที่ที่แหวนนะคะก็ไปเริ่มต้นที่แหวนนะคะ Natural Garnet ค่ะ รูปทรงไข่หลังเบี้ยเหลี่ยมตารางนะคะขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง กะรัตแล้วก็มี Ice Diamond นะคะเป็นเพชรธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมเพชรธรรมชาติแบบ Ice Diamond ก็คือเอ่อจะขุ่นเหมือนน้ำแข็งนะคะอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ตัวเรือนเป็นทองแท้ เก้า เค นะคะอันนี้เป็นชิ้นที่สองนกข้ามชิ้นที่หนึ่งมาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยกลับไปอันนี้จะเป็นชิ้นที่สามนะคะชิ้นที่สามเนี่ยตัวเรือนเป็นทองแท้ เก้า เค ด้วยเช่นเดียวกันนะคะประดับด้วย Ice Diamond ทั้งหมด ยี่สิบสอง เม็ด มีชุบหน้าขาวด้วยนะคะ กลับมาดูที่ต่างหูกันดีกว่านะคะต่างหูอยู่ทางด้านบนนี่ชิ้นนี้ค่ะสามสีซึ่งเป็นพลอยแบบชนิดหลักๆ อะไรบ้าง นะคะมี ruby นะคะทับทิม emerald คอมมรกตนะคะแล้วก็ blue sapphire นะคะหรือว่าเป็นไพลินนะคะทั้งหมดเป็นพลอยธรรมชาติทั้งหมดมีหกเม็ดนะคะ รวมสามกะรัตนะคะเพราะว่าเม็ดละห้าสิบสตางค์ เม็ดละห้าสิบสตางค์นะคะสวยงามอันนี้ตัวเรือนเป็นทองแท้ เก้า เค ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือกระดาษแอนโกค่ะคุณผู้ชมนะคะสองเทปให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของแบบที่เห็นเลยโอเคเห็นไหมเขาเรียงเหมือนนางงามแบบว่ายืน <laughs> โอเคไปดูกันต่อนะคะสำหรับ กระดาษ and showcase นะคะมีต่างหูไม่มี <laughs> มีต่างหูไม่มีนะคะไม่มีต่างหูนะคะมีสร้อยนะคะมีสร้อยข้อมือนี่ค่ะชิ้นนี้โอ้โห อันนี้ก็เป็น multicolor ที่ mix สีอีกรูปแบบหนึ่งค่ะนะคะ มีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมดูเลยค่ะเริ่มต้นที่ garnet มีแน่นอนนะคะมี amethyst มี sky blue topaz ละค่ะแล้วก็มี green amethyst ด้วยรูปแบบการเจียระไนก็ต่างกันไปนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสทรงรูปไข่แล้วก็ทรงกลมนะคะมีทั้งหมดรวม สามสิบสามจุดหนึ่งสาม กะรัตใหญ่มากนะ ใหญ่ทีเดียวเชียวละนะคะไปดูสร้อยนะคะสังวานกันต่อที่อยู่ตรงนี้นะคะ Africa amethyst ค่ะ rhodolite มี amethyst เขาเรียกว่ามี Africa amethyst แล้วก็ amethyst นะคะที่ที่แตกต่างกันนะคะอ่าโอเคอ่านกจับบิดนะเมื่อกี้มัน มันอาจจะ นิดนึงนะโอเคแล้วก็มี pink tourmaline นะคะมี pink tourmaline ด้วยคุณผู้ชมดูวิธีการไล่สีของเขานะเขาไล่สีจริงๆเป็นโทนม่วงแหละ Africa amethyst rhodolite amethyst นะคะแล้วก็มี pink tourmaline นะทั้งหมดมีสี่ประเภท แต่ดูการไล่สีตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเขาไล่สีตรงนี้ก็ก็แตกต่าง โอเคอันนี้แบบเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันใน showcase นะคะอ่านะตอนนี้ให้ดูแบบแบบคร่าวๆไปก่อนนะคะมีแหวนให้คุณผู้ชมดูโอ้ยเลิศจังเลยนะสำหรับแหวนนะคะเม็ดตรงกลางค่ะเป็น amethyst นะคะแล้วก็ Rhodolite ล้อมข้างนอกนะคะล้อมข้างนอก rhodolite นะคะแล้วก็ มี white topaz นะล้อมชั้นในสวยมากๆนกว่าแบบเลอค่ามากเลย เลอค่าสุดๆนะอันนี้นะนะคะแล้วก็ราคาประหยัดไม่แพงด้วยนะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะประหยัดสุดๆเลยโอ้ สามพันห้าร้อย <laughs> แอบบอกนะโอเคไปดูกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมในกระดาษแอนพลอยนะคะกระดาษแอนพลอย ที่หนึ่งนะคะเป็นแหวนสามวงนะคะแต่ว่าก็แน่นอนค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่แหวนที่เป็นของสมนาคุณก็คือวงนี้นะ มีเซียมอนนะคะคุณผู้ชม หนึ่งจุดสองแปด กะรัต นะคะอยู่ตรงกลางนี่ อันนี้เลย นะคะ ส่วนอีกสามวงนี่ค่ะเลิศเลิศ เริ่มต้นกันที่ Orange Moonstone อ่านะคะ Moonstone นะคะ Moonstone นะคะแต่เป็นสีส้มนะสวยมากนะเราก็ไม่เคยเห็นนะแล้วก็มี Africa Amethyst ค่ะเป็น African Amethyst นะคะก็จะสีม่วงแบบเข้มๆจัดจ้านเลยนะคะแล้วก็มีเซียมอนด้วยตัวเรือนของเขาเป็นเงิน เก้าสิบสองจุดห้า นะวงนี้นะ สวยนะคะอีกหนึ่งชิ้นนะคะประดับด้วย chrome diopside แล้วก็ white topaz ค่ะเป็นพลอยธรรมชาติทั้งหมดเลย นะคะพลอยธรรมชาติทั้งหมดเลยตัวเรือนก็เป็น Silver เก้าสองห้า เช่นเดียวกันนะคะน้ำหนักรวม หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าสาม กะรัต นะคะ หนึ่งจุดห้าสาม กะรัต ส่วนอันนี้ค่ะ Natural Mystic Fire Green Topaz เช่นเดียวกันอันนี้เจียระไนมาเป็นรูปไข่ นะคะแล้วก็มี White Topaz ค่ะ นะคะมี White Topaz ส่วนอันนี้ค่ะเลิศตัวเรือนเป็นเงิน เก้าสิบสองจุดห้า นะคะอันนี้จะเป็นสีทองคำแท้ สิบสี่ เค นะทองคำแท้ สิบสี่ เค ผ่านไปแล้วสี่ชิ้นชิ้นที่นกจับอยู่อันนี้เป็นของสมนาคุณนะ โอเคไปต่อกันค่ะคุณผู้ชมนะคะอยู่ข้างๆกันเลยเมื่อสักครู่ได้เห็นไปบ้างแล้วนะคะสำหรับกระดาษแอนพลอยที่สองนะคะมีจี้กับแหวนนะคะจี้กับแหวนก็แถมแถมแหวนวงวงเล็กๆวงนี้ด้วยนะนี่นะอ่าวงนี้แถมให้ด้วยนะคะซื้อแหวนหนึ่งชิ้นก็แถม แหวนอีกชิ้นหนึ่งซื้อจี้หนึ่งชิ้นก็แถมแหวนอีกชิ้นหนึ่งหรือคุณผู้ชมจะสั่งซื้อแบบทั้งเซ็ตก็แถมแหวนอีกหนึ่งชิ้นเช่นเดียวกันนะคะไปดูกันที่แหวนกันก่อนค่ะ Smoky Quartz นะฮะคุณผู้ชม ใหญ่ทีเดียวเห็นไหมนกจับแบบโอ้โห สิบเอ็ดจุดสามแปด กะรัตค่ะแล้วก็มี Natural Citrine นะคะยี่สิบหก เม็ดแล้วดูตัวเรือนเก๋ไหม เก๋เนาะ เดี๋ยวใส่นะคุณผู้ชมก็ก็จะเห็น ชัดขึ้นนะคะไปดู จี้ค่ะ ในส่วนของจี้นะคะคุณผู้ชม สิบเอ็ดจุดสามแปด กะรัตเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Smoky Quartz นะคะแล้วมี Citrine อีก ยี่สิบหก เม็ดเหมือนกันเป๊ะเลยแต่เปลี่ยนแค่จากแหวนมาเป็นสร้อยข้อมือเอ้ยจากแหวนมาเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นจี้นะคะเป็นจี้ แล้วก็มีเป็นเซตด้วยค่ะ ราคาเป็นเซตเดี๋ยวค่อยมาบอกกันทีเดียวเนาะ โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ในกระดาษ and Secret นะคะ Marisat Fashion Jewelry ให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของในราคาที่สุดพิเศษสุดประหยัดค่ะ เพราะว่าเราก็เพียงแค่เปลี่ยนนะในส่วนของตัวเรือนของเขานะคะ เป็น jewelry bronze นะคะ เป็นบรอนซ์ในเกรดของการนำเอามาทำ jewelry นะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายแพงใช่ไหมเขาเรียกจ่ายแพงกว่าทำไมล่ะคะนะคะ มาดูกันค่ะ คุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่ที่ไหนดีต่างหูก็ได้ค่ะ ต่างหูคู่นี้นะคะ มี เซียมอน yellow color นะคะ เป็นเซียมอนสีเหลืองนะ ไม่บอกไม่รู้ก็คิดว่าเป็นบุษราคำอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีเซียมอนเม็ดเล็กๆนะคะ ฝังอยู่น้ำหนักรวม ห้าจุดแปดสี่ กะรัตค่ะ ดูสร้อยสังวานกัน อันนี้ใหญ่อลังการมากนะ อ่า มี เซียมอน yellow color นะคะ หนึ่งกะรัตอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ดอกอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ สตางค์ แล้วก็มีเซียมอนสีขาวใสไร้สีนี่นะ เออ อีกหลายเม็ดเลยค่ะ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ดด้วยกันนะคะ สร้อยคอเนี่ยยี่สิบ นิ้วนะคะ ยี่สิบ นิ้ว สั่งซื้อเฉพาะ สังวานก็ได้ เฉพาะต่างหูก็ได้ หรือจะทั้งคู่เลยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้ของแถมไปด้วยนะคะ โอเค ไปดูกระดาษ อ่า อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ คือของแถมนะคะ เป็น Created Emerald นะคะ เป็นมรกตสังเคราะห์นะคะ นี่คือของแถมทั้งกระดาษ and Secret ที่หนึ่ง เมื่อสักครู่สังวานกับต่างหูนะคะ แล้วก็เป็นของแถมของแหวนอีกสามวงนี้ด้วย คือกระดาษ and Secret ที่สองนะคะ อุ้ยตายละ ดีไซน์แบบเวอร์วังอลังการมากนะ <laughs> ชิ้นแรกใช่ไหม เป็นแบบว่า โอ้โห ริสมารามากนะจ๊ะ มีเซียมอนนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เม็ดนะ ดูที่การดีไซน์แล้วกันเนาะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร เอาแบบใช่ไหม เย็บแบบอะที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเขาเย็บงานใบตองงานดอกไม้อะ เออ เอามาวางวางวางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวยมากดิ นะคะ โอเค มีชิ้นถัดมาค่ะ ชิ้นที่สองก็เป็นรูปแบบของอันนี้คุณผู้ชมอาจจะดูไม่ค่อยถนัดนักเท่าไหร่นะ นกให้ดูแบบนี้ อ่า อันนี้คือข้างหน้าเขา นี่คือข้างๆ โอเค เออ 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 แบบนี้อาจจะเห็นได้ชัดขึ้น เห็นไหม เลิศนะ เออ การฝังของเขาแปลกดีนะคะ แล้วก็ดูอิ่มๆพุ่มๆนะคะ แล้วก็วงถัดมาวงที่สามค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ก็ฝังแบบเดินเส้นเข้าไป แล้วก็ระหว่างช่องก็ใส่เซียมอนเม็ดใหญ่เข้าไปนะคะ มี สองร้อยสิบสี่ เม็ด สองร้อยสิบสี่ เม็ดนะ เยอะทีเดียวล่ะ โอเค นี่คือ ทั้งหมดเลยนะคะ นกจะมาเริ่มต้นใส่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันละ ตอนนี้นะคะ เริ่มต้นที่ของสมนาคุณในกระดาษแอนโกกันก่อนนะคะ กระดาษแอนโกมีแหวน ตัวเรือนเงินนะคะ วงนี้ที่ประดับด้วยซิทรีนเป็นของแถม โอ้โห ตายของแถมทำไมสวยเลอค่าขนาดนี้ เลิศนะ ซื้อชิ้นนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมตัวเรือนเป็น white gold แท้ white gold แท้ เก้า เค นะคะ ประดับด้วยโอปอลแล้วก็ amethyst ค่ะ สองวงนี้ในราคาเดียวเลยค่ะ คุณผู้ชม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มาดูวงที่สองกันต่อนะคะ คุณผู้ชม คอนแยก อืม นะคะ โอ้ สวยค่ะ สีแปลกดีด้วยนะคะ เป็นควอตซ์นะคะ ชนิดหนึ่งแล้วก็มี rose quartz ขนาบข้างด้วย ตัวเรือนเป็น white gold แท้ เก้า เค นะคะ แล้วก็วงที่ใส่นิ้วกลางก็มอบให้คุณผู้ชมแบบฟรีๆด้วยนะคะ คู่นี้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สวยค่ะ มาดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นี่เลย Mystique ค่ะ Mystique เป็น natural นะคะ เป็นมาจากธรรมชาติเลย Mystique Fire Green Topaz นะคะ สวยมาก บางทีก็ดูเป็นเหลือบน้ำเงินเหลือบม่วงเหลือบเขียวนะ อ่า แล้วก็มีสีออกน้ำตาลอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ตัวเรือนเป็น White Gold เก้า เค นะคะ ราคา สอง วงนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ใครอยากจะซื้อวงเดียวก็ได้นะคะ จ่ายราคาเต็ม <laughs> ไม่ได้ของแถมก็ได้นะ บอกไม่เอาของแถม โอเค มาดูต่างหูกันล้อเล่นนะคะคุณผู้ชมนะคะ ใครจะไม่เอาละเนาะ ของแถมก็สวยจะตาย อันนี้ตัวเรือนนะคะเป็น ทองคำแท้ เก้า เค นะคะ แล้วก็สีของเขาเป็นทองคำแท้ สิบสี่ เค นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้แหวนไปอีกหนึ่งวง โอ้ คู่นี้คุ้มเลย มาอีกหนึ่งชิ้นค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ชิ้นนี้เป็น ทองคำแท้ เก้า เค ค่ะ ประดับด้วย การ์เน็ตนะคะ โอ้ ราคาเบาๆค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาท แล้วดูของแถมค่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่เลย สองวงนี้นกเชื่อว่าหลายคนเลือกไม่ยากนะคะ เพราะว่าสี earth tone ทั้งคู่เลย แปดพันเก้าร้อย ค่ะ มีอีกหนึ่งวงที่เป็นแหวนทองคำแท้ เก้า เค นะคะ แล้วเดินเส้นนะคะ ด้วย ice diamond ธรรมชาตินะคะ เป็นเพชรธรรมชาติสีแบบน้ำแข็งนะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ice diamond เพชรธรรมชาตินะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาท ทีนี้มาดูกันต่อเลย เอาอะไรกันก่อนดี สร้อยข้อมือใช่ไหม ดูนะ สร้อยข้อมือนะ สร้อยข้อมือเส้นนี้เลิศเลิศ เออเข้ากับสีฉากนกด้วยนะ <laughs> ใส่ได้หมดเลยค่ะจะชุดสีเขียวสีแดงสีม่วงหรือโทนฟ้านะเพราะว่าพลอยที่นำเอามาประกอบนะคะก็มีโทนทั้งหมดแบบนี้เลย เลิศเลิศนะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เลิศมาก สังวานค่ะสังวาน สังวานเส้นนี้นะคะคุณผู้ชม เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มีพลอยตระกูลสีม่วงทั้งหมดสี่ชนิด นะคะอ่าแล้วก็แหวนล่ะ แหวนชิ้นนี้โอ้โหอลังการงานสร้างขนาดนี้แต่ราคา สามพันห้าร้อย บาท โอ้ยตายละคุณผู้ชมค่ะ โทรสั่งเลยเนาะ สามพันห้าร้อย เองน่ะ พลอยธรรมชาติทั้งหมดเลยนะใช่ไหมโอเคมาดูกันต่อนะคะเป็น ของสมนาคุณก่อนใช่ไหม โอเคค่ะ ของสมนาคุณนะคะกระดาษแอนพลอย ก็คือเซียมอนวงนี้ นะคะ นี่ค่ะ Orange Moonstone นะคะแล้วก็มี African Amethyst ด้วยนะคะสีเข้มๆคู่นี้ สามพันเก้าร้อย เท่านั้น เลิศ นะคะมาดูต่อเลยชิ้นถัดมานี่ค่ะ เป็น อะไรคะเขาเรียกอะไรคะ chrome diopside นะคะแล้วก็เป็น white topaz นะคะคู่นี้ สามพันห้าร้อย เช่นเดียวกัน คู่นี้เท่าไหร่คะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ Natural Mystic Fire Green Topaz ค่ะ ไปเป็นคู่เนาะตัวเรือนเป็นเงิน เก้าสิบสองจุดห้า นะคะ มาดูจี้ค่ะ จี้ชิ้นนี้ไปพร้อมกับแหวนที่นกโชว์อยู่นะ ราคาเบาๆค่ะคุณผู้ชมดูสิเลิศมากนี่ให้คุณผู้ชมดูแบบถ้าสมมติว่าอยู่บนผิวนะ เห็นไหมคะ ขนาดของเขาใหญ่มากนะนกให้คุณผู้ชมดูลวดลายข้างๆด้วยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย คุณผู้ชมดูสิลวดลายข้างๆก็มีนะเห็นไหม เห็นไหมมีสองข้าง นะคะบนกับล่าง นี่ เลิศมาก แล้วก็ไปพร้อมกับแหวนแถมด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท นะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวนกเปลี่ยนนิ้วก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะใส่นิ้วกลางได้สวยมาก หกพันเก้าร้อย บาทค่ะใช้เนื้อเงินในการทำตัวเรือนเพิ่มขึ้นมานะคะ โอ้โหเม็ดใหญ่มากเลยคุณผู้ชมแล้วใส่แล้วก็เต็มไม้เต็มมือมากๆนะคะ หกพันเก้าร้อย ได้ชิ้นนี้ด้วยเห็นไหม หรือถ้าหากว่าอยากซื้อเป็นเซ็ตใช่ไหมแบบนี้ค่ะ ลดสุดๆ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะได้ของแถมไปอีกหนึ่งชิ้นนะ เลอค่าล้ำเลิศอลังการมากนะคะไปดูความอลังการยิ่งกว่านะคะนั่นก็คือกระดาษ and Secret นะคะคุณผู้ชมกระดาษ and Secret เทปนี้โอ้โหแบบ อลังการน่ะดูสิ ชอบจังเลย อันนี้เป็น ราคาของสังวาลนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท นะคะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นติ้งของเขาอยู่ตรงนี้นะจะเป็นขนาดใหญ่สุด นะคะเป็นขนาดใหญ่ที่สุด แล้วก็อันอื่นจะเท่าๆกันนะคะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเขาร้อยแบบทั้งเส้นนะเห็นไหม มีขอตะขอเกาะอยู่ตรงนี้นิดเดียวเองนอกนั้นอ่ะร้อยทั้งเส้นเลยเพราะฉะนั้นแล้ว สังวาลเส้นนี้คุณผู้ชมสามารถใส่แบบเป็นใส่ทับชุดก็ได้นะคะแล้วก็โชว์ท้ายทอยก็ได้ นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทอย่าลืมว่าได้แหวนวงนี้ไปด้วยนะ หรือจะสั่งซื้อแบบต่างหูนี่อ่านกเอาต่างหูให้ดูเฉพาะต่างหูค่ะเฉพาะต่างหูเท่าไหร่คะ สองพันเก้าร้อย นะเฉพาะต่างหูแต่ส่วนต่างหูก็จะมีแหวนให้ด้วยอีกหนึ่งวงนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะหรือจะเป็นทั้งเซตอ่าเราดูแบบทั้งเซตนะคะ มีต่างหูนะคะแล้วก็สังวาลใต้ดูราคาค่ะ คุณผู้ชมคะราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะสังวาลเส้นใหญ่ๆนี่นะแล้วก็ต่างหูซึ่งเข้าคู่กันนะต่างหูเนี่ยชิ้นนี้นะคะจะเท่ากับชิ้นนี้เลย นะคะเท่ากันเลย ตัวเรือนของเขานะคะคุณผู้ชมเป็น Jewelry Bronze นะคะมั่นใจในคุณภาพค่ะคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยค่ะนะคะสำหรับชิ้นต่อมานี่ นกให้คุณผู้ชมดูอันนี้เลยแบบสวยอลังการล้ำเลิศ ดีไซน์แบบอินเดียมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เต็มหน้านิ้วเลยราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทแล้วก็อย่าลืมว่าได้แหวนวงนี้ไปด้วยนะสองวงเลยนะ แบบบานมากเดี๋ยวหยิบให้คุณผู้ชมดูแบบว่าทุกๆส่วนดีกว่านี่ค่ะ ห้าพันห้าร้อย บาทเห็นไหม คือเขาฝังแบบละเอียดมากค่ะ นะคะเม็ดใหญ่ๆก็มีให้คุณผู้ชมนะคะแล้วก็เม็ดละเอียดละเอียดเนี่ยแล้วก็พริ้วมากโอ้ชอบมากเลยวงนี้นะ ห้าพันห้าร้อย บาทเห็นไหมอุ้ย เลิศ ไปดูกันต่อค่ะชิ้นถัดมานะคะอันนี้ก็ต้องใส่อาให้ดูแบบนี้ก่อน นี่ เนี่ยต้องดูแบบนี้คุณผู้ชมถึงจะเห็นเนี่ยเห็นไหม โอ้โห เลิศมาก วงนี้นะฝังแบบหลายเม็ดมากเลย แล้วเวลาใส่เข้าไปดูค่ะ โอ้ เลิศแท้ สวยงามนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อีกหนึ่งวง อ่า วงนี้เลย อลังการงานสร้างมากนะ วงนี้ หกพันห้าร้อย นะคะ นี่ล่ะ ใส่นิ้วชี้ก็ได้ หรือจะใส่นิ้วกลางก็ได้ค่ะ เลิศมาก หกพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณผู้ชมคะ และทั้งหมดนี้ก็คือแคมเปญ Outlook นะคะ ในคอลเลกชันที่หนึ่ง ปี สองพันสิบหก ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นสุดพิเศษจาก Jewelry Channel นะคะ กด subscribe เลยค่ะ กดเลย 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 กดเลยสิคะ กดเลยค่ะ